วันนี้จะพาทุกท่านไปดูภาพบางส่วนของกิจกรรม ฉายหนังรำลึก 5 ศิลปินดาราที่เสียชีวิตในเดือนมิถุนายนซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ท่านด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้จัดเมื่อวันที่ 15 16 เดือนมิถุนายน ปี 2567 ที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นการร่วมจัดกัน กับกลุ่มใบหวานวันวานที่อยู่กรุงเทพนะครับ พี่บัญชาเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับก็ นำใบปิดนะครับนำภาพที่เกี่ยวข้องกับศิลปินดารา ทั้ง 5 ท่านนะครับเอามาติดเพิ่มเติมจากที่เคยมีอยู่แล้วนะครับ และนี่ก็ถึงพิธี ทำบุญนะครับก็มีการเซ่นไหว้ดวงวิญญาณพระเอกมิตรชัยบัญชา เซ่นไหว้ดวงวิญญาณ 5 ศิลปินดาราที่พวกเราจัดกิจกรรมให้นะครับได้แก่ ครูมารุตผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ พระเอกลือชัยนฤนาถ พระเอกตุ๊กตาทองคนแรกของเมืองไทย คุณสุริยาชินพันธ์นะครับ พระเอกซึ่งเคยไปเป็นนักร้องลูกทุ่ง เรียกว่าลูกทุ่งดาราสุริยาชินพันธ์นะครับ แล้วก็ตัวประกอบที่มีบทบาทโดดเด่นนะครับก็คือคุณโป๋เป่าปี่นะครับ เคยแสดงหนังต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็แสดงหนังไทย แล้วก็ท่านสุดท้ายก็คือ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ซึ่งในยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง เคยมาแสดงภาพยนตร์ ศิลปินดาราทั้ง 5 ท่านนะครับเสียชีวิตในเดือนเดียวกันนะครับก็คือเดือนมิถุนายน แต่ต่างวันต่างปีพ.ศ.กันนะครับ พิพิธภัณฑ์ของพวกเราก็เลยจัดรำลึกในวันเดียวกันเลยนะครับ เน้นตรงที่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์กลางเดือนนะครับก็คือวันที่ 15-16 มิถุนายนนะครับ ก็มีพิธีทำบุญนะครับแล้วก็มีสื่อมวลชนมาทำข่าวมีชาวบ้านใกล้เคียงนะครับมาร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็ระหว่างฉายหนังก็จะมีผู้ที่ ผลัดเวียนนะครับหมุนเวียนเข้ามาชมภาพยนตร์กันนะครับเพราะว่าเราฉายหนังกันตอนกลางวันนะครับที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา นี่เป็นบางส่วนของหนังสือสะสมนะครับที่เกี่ยวข้องกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ก็นำมาจัดแสดงให้ชม ซึ่งก็ต้องเรียกว่าที่พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลกนั้น ไม่ใช่มีแต่เรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับแต่มีเรื่องราวของ ศิลปินดาราแทบทุกท่านนะครับ นี่คุณพี่บัญชาวาจาสุวรรณนะครับเจ้าของพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับกำลังให้สัมภาษณ์สื่ออยู่นะครับ ที่นี่เราจะทำเรื่องของมิตรชัยบัญชาทุกวันนะครับแต่ว่า ในเดือนหนึ่งนั้นจะมีอยู่กลางเดือนนะครับเสาร์อาทิตย์กลางเดือน ที่เราจะทำกิจกรรมรำลึกศิลปินดารา โดยจัดกันทุกๆเดือนนะครับแล้วก็จัดมาตั้งแต่เดือน ธันวาคม ปี 2566 นะครับ เดือนนี้มิถุนายน 2567 นะครับ ก็จัดรำลึกศิลปินดารานี่คือคุณลือชัยนฤนาถนะครับ ที่ฉายหนังนะครับ สว่างๆอย่างนี้ครับก็ฉายได้นะครับเราฉายในร่มนะครับแล้วหนังที่ฉายของศิลปินดาราแต่ละท่านนั้นก็จะมีความยาวประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ตัดต่อนำฉากสำคัญนะครับ นำเรียกว่าฉากจำของแต่ละท่านนะครับเอามาฉายให้ดูนะครับ ระหว่างฉายนะครับก็จะมีพี่ๆนะครับชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นแฟนประจำเป็นขาประจำของพิพิธภัณฑ์นะครับ แวะเวียนมานะครับโดยเฉพาะตอนเที่ยงนั้นก็จะนำข้าวปลาอาหารนะครับมาเลี้ยงผมมาเลี้ยงพี่แต๋วนะครับ มาเลี้ยงพี่บัญชานะครับก็เรียกว่าเหมือนมาปิกนิกนะครับแล้วก็กินข้าวไปนะครับนั่งดูหนังไปนะครับ ก็เรียกว่าสนุกดีนะครับกับบรรยากาศที่เป็นมิตรเป็นกันเองนะครับ ในระหว่างที่ดูหนังนั้นบางทีก็จะมีผู้ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของเราด้วยนะครับ ก็จะมีการพูดคุยกันต้อนรับกันเป็นที่สนุกสนานนะครับ อย่างน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้นะครับ4คน ขับรถเก๋งมาจากกรุงเทพนะครับตั้งใจแวะมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ค้างคืนที่พิษณุโลกนะครับ ผมก็เลยคั่นรายการนะครับด้วยการฉายประวัติมิตรชัยบัญชาให้ดูนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกับพี่ปวีนานะครับแฟนหนังของเรานะครับ เรียกว่าทุกท่านที่มาที่นี่นะครับต้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็นำไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะครับก็เรียกว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมของพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชานะครับ เดือนนี้จัดรำลึก5ศิลปินดารานะครับ แต่ว่าในเดือนหน้านะครับเดือนกรกฎาคมนั้น มีศิลปินดาราที่เสียชีวิตมากถึง11ท่านนะครับพวกเราก็จะจัดรำลึกทั้ง11ท่านเช่นกันนะครับก็ใช้เวลา2วันนะครับก็คือวันที่13วันที่14เดือนกรกฎาคมนะครับ ท่านใดที่ว่างๆอยู่แถวๆพิษณุโลก แวะเวียนมาได้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมกันนะครับ สำหรับกิจกรรมพิเศษของพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชา จังหวัดพิษณุโลกครับ